กระทรวงอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมจิตอาสารักแม่น้ำ10ลุ่มน้ำทั่วประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพน้ำในลุ่มน้ำสายหลักของประเทศ สนองพระบรมราโชบาย โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ในการพัฒนาคูคลองและแม่น้ำให้กลับมาสะอาดและสวยงามเหมือนในอดีต โดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้รับมอบหมายจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ให้เป็นกระทรวงสำคัญในการบูรณาการพัฒนาคุณภาพน้ำในแม่น้ำและลำคลองสายสำคัญของประเทศ ผ่านโครงการจิตอาสารักแม่น้ำซึ่งในปีนี้กระทรวงได้ดำเนินการใน 10 คลอง และแม่น้ำสายหลัก 10 จังหวัดทั่วประเทศ
กระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดทำโครงการจิตอาสารักแม่น้ำขึ้น 10 ลุ่มน้ำทั่วประเทศ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในลุ่มน้ำสายหลักจังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยา โครงการนี้ก็คือการดูแลคุณภาพน้ำในคลองเปรมประชากร กระทรวงอุตสาหกรรมก็ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ในคลองเปรมประชากร กิจกรรมตอนนี้จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่จะถึงนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนี้ค่ะ